ในช่วงระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ไทยมีเด็กก่อนวัยเรียนอ้วนร้อยละ 36 และในเด็กวัยเรียนอ้วนร้อยละ 15.5 ขณะที่การคาดการณ์พบว่าปี 2558 ไทยจะมีเด็กอ้วนสูงถึง 1 ใน 5 โรคอ้วนจะส่งผลให้เด็กมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเส้นเลือดสูง หลอดเลือดตีบแข็ง โรคหัวใจ
สมมุติเราโปรโมทให้ นักเรียนให้เด็กทุกคนในโรงเรียนเนี่ย มีการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมไม่ทานหวานไม่ทานมันไม่ทานเค็มแต่ปรากฏว่าอาหารในโรงเรียนที่วางขายอยู่ก็ยังเต็มไปด้วยหวานมันเค็มยังมีตู้แช่น้ำอัดลมมีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าปัจจัยแวดล้อมมันไม่เอื้อ
โรงเรียนศาลาคูเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร หนึ่งในโรงเรียนที่ให้ความสำคัญกับโภชนาการของเด็กๆ
สำนวนชวนคิด
เพราะเชื่อว่าเด็กๆควรได้รับความรู้ด้านโภชนาการ เพื่อให้พวกเขาได้เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์
สาเหตุที่ โรงเรียนให้ความสำคัญกับโภชนาการของเด็ก เพราะเราเห็นว่าสังคมทุกวันนี้สื่อเนี่ยมีบทบาทมาก การโฆษณาชวนเชื่อทั้งหลายเนี่ยก็จะทำให้เด็กเนี่ยหันไปรับประทานอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์ ซึ่งเด็กไม่สามารถที่จะแยกแยะเองได้ โรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ที่เด็กมีชีวิตอยู่เป็นส่วนใหญ่จำเป็นที่จะต้องให้ความรู้กับนักเรียนว่าอาหารประเภทไหนที่มีประโยชน์ตามวัยของเขา เพราะว่าคนเราในแต่ละวัยนี้จะมีความต้องการในการรับประทานอาหารเนี่ยแตกต่างกันไป
ที่นี่นะคะเด็กนักเรียนส่วนใหญ่เราประมาณ 95% เป็นเด็กที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นมุสลิม ฉะนั้นเรื่องของการบริโภคอาหารที่เนี่ยเด็กเขาก็จะเน้นพวกอาหารที่มีรสมันรสจัดนะคะ เช่นพวกแกงกะทิของทอด เราก็เห็นว่าเรื่องของสุขภาวะโภชนาการเกินในเด็กที่โรงเรียนเราเนี่ยมีมาก เราก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการจำกัดภาวะโภชนาการเกิน แล้วก็เน้นให้เด็กรับประทานอาหารที่มีผักผลไม้มากขึ้น
ดีค่ะ ส่งเสริมให้เด็กกินผักค่ะ
ชอบกินกล้วยค่ะ เพราะว่ากล้วยทำให้ขับถ่าย พอเราขับถ่ายแล้วผิวเราก็จะสวยค่ะ
ชอบกินขนุนครับ เพราะว่ามีสารอาหารอยู่ข้างในครับ
ค่ะน้องๆมีการพฤติกรรมมีการเปลี่ยนไปนะคะแรกๆซึ่งน้องไม่รับประทานอาหารซึ่งเป็นผักเลยนะคะแต่ว่ามีโครงการอาหารผักขึ้นมาน้องก็เริ่มทานผักขึ้นแล้วก็เริ่มทานเป็นทุกอย่างแล้วอะค่ะ
ดีค่ะ เพราะว่าเป็นโครงการที่สนับสนุนให้เด็กรับประทานผัก เพราะว่าเด็กสมัยนี้บางทีจะห่างเหิน ก็ทำให้เด็กหันมารับประทานผักมากขึ้น ถ้าเด็กคนไหนที่ไม่ทานผักเนี่ย อย่างน้อยใน 1 วันก็จะมี 1 มื้อที่โรงเรียนนะคะ ที่เด็กได้รับประทานผักค่ะ
นอกจากการดูแลเรื่องอาหารการกินให้เด็กๆ ได้กินผักและผลไม้ในมื้อกลางวันแล้ว ทางโรงเรียนยังได้เพิ่มกิจกรรมทางกาย และความรู้ด้านโภชนาการในแต่ละวิชาเรียนด้วย
ทางด้านนาฏศิลป์เราก็จะมีการสอดแทรกโดยการใช้ท่ารำประกอบการร้องเพลงประกอบค่ะ ให้มีการสอดแทรกเกี่ยวกับโภชนาการทางด้านอาหาร การทานผัก การทานผลไม้ แล้วก็จะมีเพลงของสสสแล้วก็จะสอดแทรกไปอย่างนี้ ค่อนข้างดีค่ะ เด็กที่นี่จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างร่าเริงหน้าตาจะยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาสังเกตได้เลย
ถ้าเราส่งเสริมเขานะคะกับเด็กๆในผลในระยะยาวก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายได้อยู่แล้ว ไม่มีโรคแทรกซ้อนแน่นอน การพัฒนาการเรียนก็จะส่งเสริมเขาสมองพัฒนาดีขึ้น การเรียนดีขึ้น
ถ้าเรารับประทานสิ่งที่ดีเข้าไป ร่างกายเราก็จะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์รวมทั้งสมองก็จะพัฒนา แต่ถ้าเรารับประทานสิ่งที่ไม่ดีเข้าไป มันก็จะเหมือนกับยาพิษที่ทำลายร่างกายอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องโภชนาการเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องให้ข้อมูลที่มากพอกับนักเรียนค่ะ